มีอะไรอีกล่ะแองเจล่าเรียกฉันมาทำไมอีกเหรอ นายจำได้หรือเปล่าที่เราเคยใช้หนังสือของ Lobotomy Corporation เพื่อที่จะสร้าง Red Mist ออกมานะ หลังจากตอนนั้นฉันก็พยายามดูว่าฉันสามารถเชิญแขกคนอื่นด้วยวิธีนี้ได้ไหม และผลออกมาคือมันได้ผล ฉันสามารถเรียก Distortion ออกมาได้ แดม ภาพมันขึ้นสลับกันนะ แล้วครั้งนี้เธอจะเรียกอะไรออกมาล่ะอย่าบอกนะว่าเธอกำลังจะเรียกแซนด์วิชกินคนอย่างนั้นเหรอเฮ้ย The Pianist แน่นอนฉันรู้เรื่องความสัมพันธ์ของนายและนักเปียโนดีแต่ถึงแม้ฉันจะรู้มากถึงขนาดนั้น และเพราะว่าเป็นแบบนั้นฉันคิดว่าฉันควรจะบอกนายเรื่องนี้นะ แล้วเธอจะใช้หนังสืออะไรล่ะเพื่อเชิญพวกมันมา ฉันรู้ว่าต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะเข้าใจเรื่องนี้แต่ฉันเองก็คงทำไปนานแล้วถ้าฉันอยากจะทำ เว้นแต่ว่านายไม่อยากจะยินยอมนะ ฉันจะทำเอง และในวันนั้นโลกของฉันก็ได้แตกสลายลง ฉันตัวสั่นเพราะท่วงทำนองที่เสียดแทงหัวใจ และน้ำตาที่ไหลบนใบหน้าของฉันมันทั้งสวยงามและเจ็บปวด ท่วงทำนองที่ทำให้หัวใจสั่นไหวมันไหลออกมาจากหน้าอกของฉัน มันล้นออกมาราวกับว่าจะปฏิเสธทุกอย่างจากฉัน ความสามารถอันน้อยนิดที่ฉันเหลืออยู่นั้น มันดูโทรมมากเมื่อเทียบกับใครบางคน ฉันไม่มีความสุขเพราะว่าฉันไม่รู้ว่าฉันมีความสุขมากแค่ไหน ความสุขไม่เคยมอบความสุขให้กับเราหรอก มีแต่เพียงความเจ็บปวดเท่านั้นที่ความสุขมันมอบให้ ชีวิตคือความเจ็บปวดและความตายคือความกลัวเพราะแบบนั้นมนุษย์เลยไม่มีความสุขเสมอ มนุษย์รักชีวิตเพราะเขารักความเจ็บปวดและความกลัว ท่ามกลางความสิ้นหวังพวกนั้น แสงนั่นมันส่องประกายและงดงามกว่าสิ่งอื่นใด ท่วงทำนองที่ทำให้ฉันนึกถึงมนุษยชาติที่ฉันได้หลงลืมไป วันนั้นเป็นครั้งแรก ที่ฉันได้หมุนท่วงทำนองเพลง ที่สร้างออกมาจากหัวใจของฉัน ฉันอยากจะเล่นมันอีกครั้ง แม้จะต้องสละร่างกายและแม้แต่วิญญาณก็ตาม มันคือความสุขที่ฉันได้ไขว่คว้าในความเจ็บปวด ฉันหวังว่าสักวันหนึ่ง ผู้คนทั้งหมดในเมืองจะสัมผัสได้ถึงความสวยงามของการแสดงของฉัน ฉันได้เปิดการแสดงสดและงดงามของฉันโดยตรง ฉันได้แกะสลักความงามของตัวเองไว้ในเมืองนี้อีกครั้ง Damn the pianist เก่งมาจากไหนวะ มึงไม่เคยได้ยินคำนี้เหรอ การป้องกันคือการโจมตีที่ดีที่สุด ฮ่าฮ่า เอาล่ะ คือตอนนี้คือผมสู้กับมันมาตั้งแต่5 โมงจนถึง4 ทุ่ม แล้วผมยังไม่ชนะมันเลยสักครั้ง เพราะแบบนั้นครั้งนี้ผมเลยขอโกงนิดหน่อยโดยการ โบกไอ้พวกนี้เข้าไปก็คือ ใช่ ผมสามารถเอา Passive Skill แบบไม่จำกัดได้เลย เป็น Infinity Passive Skill ตอนนี้ผมแคสยังไงผมก็ชนะ เว้นแต่ว่า มันจะโง่จริง คือยังไงผมเล่นยังไงก็ต้องชนะถ้าเว้นแต่ว่าผมจะโง่จริงๆอะ ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นหรอกใช่ไหม right? แดง ไป ทุบหน้ามัน กัน ฟัน แทง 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 กัน แทง แทง ไป ทุบมันเอาให้ยู่ไปเลย หน้ายูหน้ายู ยู ยังไงผมก็ชนะรอบเนี้ยคือถ้าผมแพ้คือผมต้องสำเนียกตัวเองแล้วนะ โอ้ย ผิวพอครับผิวพอครับ ชวัตชิว เขี้ยวงูสวีเฮนเดอร์ ทุบ ทุบ ดับเบิลอีก แดชอัพ ไป let's go ไม่เข้าล็อกยังไงก็ไม่เข้า โอ้โดนเสย พาราไลซ์พาราไลซ์ เวนิมัสแฟง งูโดนงูกัดแน่ ตาย ไม่รอดแน่ไม่รอดไม่รอดแน่ๆแกไม่รอดแน่ คนอีสาน เอาอะไรดี เอาเฮสเพิ่มไหมแต่เราจริงๆเราไม่ต้องใช้ก็ได้นะ มันใช้นี้ก็ได้นะโจมตีตัวที่เลือดน้อยสุดบวก2-7แล้วก็2-5 เปิดกล่อง ไป ทุบ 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 หลบ พลิ้ว เอลพี่ดี เอลดีอะน้อง เอลดี เอลดีมาก เอลดี เอลลอย โลสลอย หน้ายู่ หน้ายู่แม่ง เน้นติดเลย อุตส่าห์ใส่ไอยูจิน 100% มาไม่เห็นติดเลย โม้ว่ะ ไป Let's go Let's go Let's go ครับ Bash ตายซะ ตายซะ ทุกข์ทรมาน suffering pain เจ็บปวด ย้าย ตายซะ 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 เจ็บปวดสิ ทรมาน ทรมาน ทรมานต่อไป ทรมาน อ่าฮะ อ่าฮะ ตีเข้าอ่ะหนู ตีเข้าเหรอ เก่งเจ๋งเหรอ เก่งเจ๋งมาจากไหน เก่งเจ๋งมาจากไหนฮะ เฟี้ยวมากเหรอ เฟี้ยวมาก มาดีครับ มาดีครับ มาดิ ไอกระจอก ไป ตายซะ ตายเธอขอร้องละ ตายได้แล้ว ตายได้แล้ว รีบๆตายได้แล้ว เด็ด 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 เด็ดโตเด็ด เออ โอ้โห ใหญ่ เออ แฟกเจอร์สวย เปลี่ยนเฟส ต่อไปเป็นเฟสสุดท้ายแล้ว ตายซะ Let's go. โดนหมด ตาย ตายซะ โกงแล้วนะ โกงขนาดนี้นะ เออ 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 ตายสักที เออ โอ้ย โอ้ย เออ โอเค เหลือแต่จัดการพวกกิกกี้พวกนี้ก็ เกลี้ยงเรียบร้อย <laughs> กว่าจะชนะเล่นตั้งแต่5 โมงเย็นจนถึง4 ทุ่มเนี่ย จริงๆผมเคยทำแบบนี้ไปแล้วรอบนึงแล้วก็แพ้ไปแล้วด้วยนะ ผมเคยโกงมันและแพ้ด้วย เออ แม่ง สวยชะมัด และในตอนสุดท้าย นักเปียโนก็ได้กลายเป็นหนังสือ ไม่ค่อยสบายใจเลยแฮะที่ต้องมาเห็นอารมณ์ตัวเองพุ่งพล่านแบบนี้ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นก็เถอะ ก็ไม่คิดว่าอะไรแบบนี้จะเกิดขึ้นบ่อยๆเหมือนกันแฮะ จนถึงตอนนี้ฉันพอจะเข้าใจคร่าวๆแล้วล่ะ ว่าเส้นแบ่งระหว่าง Distortion และ EGO คืออะไร นายช่วยบอกความแตกต่างระหว่างเสี่ยวกับหยานและ The Pianist จะได้ไหม ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้โว้ย ฉันก็เดาว่าไอ้ทั้งสองอย่างนั่นน่ะ มันเกิดมาจากอารมณ์ที่มันพุ่งพล่านมากเกินไป และความแตกต่างก็คือมันจะเป็นพลังบวกกับพวกเขาไหม ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนั้น Distortion เกิดจากการใช้เหตุผลในตัวเองที่ผิดเพี้ยน แต่ก็ไม่จำเป็นต้องสิ้นหวังเสมอไป นักเปียโนทิ้งอดีตของเขาไว้ข้างหลัง และแก้ไขอดีตของเขา การแสดงนั่นเป็นผลที่เกิดจากสิ่งนั้น เออแล้วแต่มันเลยก็แล้วกัน แต่ยังไงซะไอเปียโนกากๆนั่นน่ะแม่งก็ดูสิ้นหวังสำหรับฉันอยู่ดี เฮ้ยเดี๋ยวต้องมาแก้การ์ดคืนก่อนเนี่ย